นี่คือยาริสเอทีฟ
Active
ยาริสเอทีฟสีแดงสะดุดตา ใครที่รู้สึกว่าโหงวเฮ้งต้องขับรถสีโดดเด่นสีที่ไม่เป็นรองใครแน่นอนสีแดงแรงมาแต่ไกลและที่สำคัญสะดุดตาจำง่ายนะครับรถสวยสภาพดีนี่คือยาริสออกวันนี้ผ่อนปีหน้ากับผ่อนเริ่มต้น 7,000 มาด้วยยาริสเอทีฟเหมือนกันแต่คันนี้เป็นสีขาวใครที่เป็นคนรักสะอาดชอบความเรียบร้อยเป็นสุภาพบุรุษหรือเป็นสุภาพสตรีที่ดูดีมีรสนิยม
โอ้โหสวยมาก
สีขาวคันนี้ออกวันนี้ผ่อนปีหน้า และนี่คือ Civic FC จะเป็นสีขาวสีเทาเขาบอกว่าจะสุภาพบุรุษสุภาพสตรีขับดีขับแล้วรวยออกวันนี้ผ่อนปีหน้าทั้งหมดนี้
คันนี้
มาต่อคัมรี่ออกวันนี้ก็ผ่อนปีหน้าครับได้เลยครับ อันนี้ 499 จัดให้เลยครับ อยากได้มาไปไฮบริดนะครับพร้อมหมดขายตลอดนะครับ
ขายเอาเข้ามา
เมื่อกี้เราดู 4 ประตูไปแล้ว นี่คือกลุ่มรถเก๋ง 5 ประตูทั้งหมด
ดู5 ประตู
รถเก๋ง 5 ประตูเขาเรียกว่าฮาร์ดแบ็กขนาดเล็ก 5 ประตู ประตูข้างหลังเนี่ยเปิดออกไปได้แล้วเบาะสามารถพับได้เก็บของวางของยาวนอน
เก็บของสัมภาระได้
จะนอนจะใส่ของที่เป็นเครื่องยาวอะไรอย่างนี้
สบายเลย
รถในกลุ่มฮาร์ดแบ็ก5 ประตูจะมีหลากหลายรุ่นมาสด้าก็มีมาสด้า3ถ้าเทียบในรุ่นเล็กรุ่นกันโตต้าก็จะมียาริสนะครับฮอนด้าก็จะมีแจ๊สนะครับ
ยาริสแจ๊ส ฮอนด้าแฮชแบ็ก
แล้วนิสสันก็จะมีนิสสันโนตนะครับ
โน้ตนะ ฮะ
แบรนด์อะไรอีกที่เรายังไม่เอ่ยถึงมาด้าก็เป็นมาด้า3 มาด้า2มาด้า2ฟอร์ดไม่มีแล้วรถเก๋งไม่ได้ทำแล้ว
ฟอร์ด เซฟโอเค หมดแล้ว
ไม่มีแล้ว